ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับนะครับผมทนายรัชชานนท์มหาราชครับมื้อนี้ครับผมเฮาอยู่กับอสังหาริมทรัพย์นะครับผมที่ ทนายรัชชานนท์นะครับพร้อมกับทีมงานนะครับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้ทำการซื้อทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ไว้นะครับผมได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ไว้นะครับทรัพย์ตัวนี้นะครับตั้งอยู่ที่นะครับผมตั้งอยู่ที่บ้าน หน้าสีดาครับผมตำบลเขาปุ้นอำเภอกุดเขาปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีโดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับน้องเมฆน้องเมฆนะครับเป็นผู้ดูแลอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นะครับทีมงานของทนายราชานนท์ซื้อไว้นะครับผมหลังจากที่เฮาได้มีการโพสต์นะครับอ่า ได้มีการโพสต์ขายอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับผมเขามาเบิ้งครับเขามาครับผมอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นะครับผมเบิ้งครับนี่คุดแดงนะครับผมชัดเจนนะครับผมเป็นอสังหาริมทรัพย์ตำแหน่งที่ดินคือมีระว่างคือตรงนี้นะครับระว่างมีระว่างระบุชัดเจนครับผมโฉนดครับนี่คือโฉนดที่ดินนะเลขที่หนึ่งศูนย์สามสี่หกนะครับผมหนึ่งศูนย์สามสี่หกนะครับเลขที่ดินก็คือ เจ็ดสองนะครับเลขที่ดินเจ็ดสองมีนาสำรวจนะครับตั้งอยู่ที่ตำบล เขาปุ้นครับอำเภอกุดเขาปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีที่ดินแปลงนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านนาสีดาครับตั้งอยู่ที่บ้านนาสีดานะครับผมอ่า มาเบิ่งครับผมที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับ ที่ดินแปลงนี้ครับที่ดินแปลงนี้ มีเนื้อที่ประมาณ หกสิบสามตารางวาที่ดินแปลงนี้อยู่ในหมู่บ้าน หน้าสีดาครับผมเบิ้งครับเบิ้งรูปโฉนดครับสวยงามปานใดเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลยครับผมทิศเหนือนี่ครับเพิ่นสิเขียนว่าทิศเหนือนอหนูเด้อเหนือเหนือใต้ออกตกครับทิศเหนือจดครับทิศเหนือจดหยังจดทางหลวงเทศบาลแปลว่าที่ดินเนี่ยมันอยู่ในตั้งอยู่ในเขตเทศบาลได้ครับผมพี่น้องทางหลวงเทศบาลครับอืมโอ้ยหนางามครับทิศ รูปแปลงครับผมด้านข้างเหนือทิศเหนือทิศใต้กระจดที่อีกแปลงหนึ่งครับมีบ้านมีชุมชนชัดเจนนะครับผมฉะนั้นแล้วที่ดินแปลงนี้ที่อาจเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับของทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับโดยนะครับผมนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กับผมน้องเมฆ เป็นผู้ดูแลนะครับผมอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นะครับได้ทำการปิดการขายแล้ววันนี้นะครับผมมืออื่นจะนัดเจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่นะครับผม ไปทำการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงนะครับผมณสำนักงานที่ดินนะครับผมกับพี่กับน้องนะครับชัดเจนครับสวยงามที่แปลงนี้ส่งมอบให้แก่พี่น้องป้องปลายทางอำเภอกุดเขาปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าของคนต่อไปครับ